สวัสดีครับ พบกับช่อง The Gang GameCaster ฝากเพื่อนๆ กดติดตามที่ปุ่มนี้ แล้วกดกระดิ่งที่ตรงนี้ อย่าลืมปรับทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร
สวัสดีครับพวกผมเองชายกายมี่คนเดียวคนเดิมชายแลสวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะเรามากับ
ตินพาเพลินครับ แต่ผมก็ตอนนี้ผมกำลัง PVP อยู่ต่อสู้ยันยังหนักโอ้โห
คุณอยู่ตรงไหนอ่ะ
ผม PVP อยู่แต่ผมคุณอยู่ไหนอะแหละ
ผมหาไม่เจอ
ผม PVP อยู่แป๊บนึงมีคนมารัด
อ๋อเห็นละ
มีคนมาเกรียนผม
วันนี้เราก็อยู่ในแบบคุณไปทุกกาวนะใช่
และผมก็จะตาย
อันนี้ก็แบบมาลากค่าหัวบวกฟาร์มเวลด้วย
ใช่ครับ ใช่ช่วยด้วย อุ้ย โดนไฟเผาแผดเผาอย่าง
โอ้โห โหสั่นสะเทือนโอ้โหตายเลยอย่างโกงโอ้โหผลสั่นสะเทือน
ใช่ เรียบร้อย ผมจะฆ่าเขาได้แล้ว
อ่ะคุณจะฆ่าเขาได้หรอ
ไม่ผมอ่ะ จะโดนฆ่าแล้ว
เอาเฮ้ยผมมาช่วยคุณแล้ว มาช่วยหรือมาลาเขาไม่รู้นะ
เออ เฮ้ยเลือดเหลือสองไปแล้วจ้า
อาจารย์เอ๋คุณตีนตู
โอ้
ม
ได้ชาย สาบหลบ
หลังไมค์เขาอุตส่าห์มาจัดการผมเกือบตุย
เอ้านับด้วยเหรออันนั้นอ่ะ
นับเด ยังเหลี่ยม
ถ้าผมขอฟาร์มก่อนนะ
เอ๊ให้ฟาร์ม
อีก5เวลค่อยเจอกัน
เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอคนขอเปิดแล้วละกันนะ sorry โอ้โหแม็กมา ไปดีรออะไรอ่ะโห burn อย่างแรง burn อย่างแรงโอ้ burn อย่างแรง
ทุกคนผมว่าเราไปสุ่มผลกันดีกว่านะเผื่อได้แบ็กมานะ ถ้าสมมติถ้าผมได้แบ็กมา
ก็โกงเกินนั่นน่ะ แต่ไม่ออกยากกว่านะ
ผมจะแผดเผาคุณ
ไปแล้วครับ ไปก่อนไปก่อน โอ้ไปก่อนแล้วอ้าวเขามาละเอามีคนมาเอา มีเด็กมาฆ่าผม
ฮะมีคนมาฆ่าคุณเหรอ
ใช่นี่ ผมต้องไปสู่ผลแล้วผมรับไม่ไหว
ผมก็ต้องซ้อม
มาดูดิ เราจะได้ผลอะไร3 2 1เราไปดูกัน
ดูซิว่าเราได้อะไร เฮ้ย ดีปะ
มามี670โอ้โหเปิดมาก็เกลือเลย
ผมลองเปิดให้ธรรมดาดู
โอ้โห
โอ้ ไม่ได้เลยผลแสงอะไรก็ได้
โอ้โหเกลือเกลือล้วน ไปอีกรอบนึง เอาผมปิดตาสมมติเอาไม่ต้องปิดละไม่ต้องปิดละเกลือ คุณซุนะซุนะอีกละ
โอ้ ไม่ได้อะไรเลย
เกลือล้วน
ไม่มีอะไรผสม
ผมมาแล้วเอ้ยเจอเด็กเจอเด็กขอข้าวหัวคณะน้องชาย เฮ้ยโหซ้ายก็ดีนั่นแหละ เฮ้ยรู้สึกว่าจะเกิดใกล้ๆกันด้วยนี่
อย่าเพิ่งมาฆ่าผมเลยชาย
Okay. Yeah.
เอา
มา
เจียนถ้าคุณไม่อยากเจอดี
จัดมาดิดีๆอ่ะ
นั่นไงโอ้ อะไรวะเนี่ย
เราต้องขอโทษเขาจริงๆเพราะเราอยากได้ค่าหัวนะ
ค่าหัวมันดีสำคัญตรงไหน
ไง จุกจุก
แล้วจะมาฟาร์มเมียหัวร้อนอยู่
จุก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  เจ้าแม็กมา เจ้าบังอาจ โอ้เขาตัดต่อเลยแม็กมาโกงเกิน
เลเวล3โอ้ไม่
เรียบร้อยเก็บค่าหัวไปหนึ่ง ไปแล้วเก็บได้ก็บิดดิครับรออะไรอ่ะ
เลเวล4แล้วอีก5เวลจะเลเวล9
ถ้าผมอยู่ไปผมตุยแน่ กดแสงมันหน้า
มาผมพร้อมที่จะลุย ยังไม่พร้อมหรอก
ผมกด skill 3ไม่ได้กดไม่ติด
อีก4 เวล
โอ้มาเดือดเดือด
เอา
ผมไม่ได้ตีคนนะผมตีคนอีกคนหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้น อย่ามั่วนะ เรียบร้อยได้อยู่ไว้ หวานหวาน
เลเวล7อีก2เวล
อย่างนี้ก็โอ้โหแม็กมาแม็กมามันจะซะโอ้โห สวยละ
มาชายผมพร้อมที่จะตีคุณ
แต่ผมไม่พร้อมโดนเผาเจ็บๆเลย
โอ้ยมีคนมาตีผม
ผมไม่ได้ตีนะผมตุย เฮ้ยต้องไปซุม มานี่เรามาเผา
มาเด้
โอ้ สุ่มไม่ได้ยังไม่สุ่มยังไม่สุ่มยังไม่สุ่ม
มา
ผมมาแล้ว คุณแม็กมาคนนั้น เขาจะทำอะไรผมกันแน่ เราไปดูกัน คุณอยู่ไหนคุณเตน
บอกทำไมฟ้าพี่โอ
คุณเตน
ว่า
แล้วคุณจะเอากี่เวล
ตีเลยสิมาผมพร้อมแล้วตีสิ
ผมถามคุณตอบอีกอย่างทำไมอ่ะ
ตีเลยมา
เฮ้ยตีน
พร้อมแล้วพร้อมแล้วผมพร้อมแล้วมาเพราะว่าผมได้ skill ที่2แล้วไงล่ะโห
คุณอยู่ไหนนะ
ฮึ อุ้ยเอา เมื่อจัดการแป๊บ คนมาเกี้ยน คนมาเกี้ยน
เราไปเถอะแถวนี้มันแดนเถื่อน อยู่ทำไมล่ะครับไปเถอะโอ้โห โอ้โหไม่นะ
มา โอ้แตก จะแตก
คุณอยู่ไหน
เอาแตกโห โอ้ โอ้ไม่ต้องไปตีคนผิดไปตีคนแมกมาด้วยฉัน
ผมมาตีผิดคนจริงๆ
ผมก็เหมือนกันอะ
สวยงาม
โอ้
แม็กมาจะตุย แม็กมาหนีเหรอแม็กมาหนีเหรอหนีเหรอจัดไปดิคมๆ 1,700 โอ้โห 1,700 เลยเหรอ เฮ้ยผมตีคนท็อปหนึ่งได้ ตุยเลย ไปแล้วครับไปแล้ว หนีดีรออะไรอ่ะ จะอยู่ทำไมอ่ะพี่
ใช่มันตรงโคลอเซียม
อันแน่ที่ผมหนีไม่ทันนะ
คุณแมกมาจัดการเขาเลย
ปุ้งไปดีรออะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณอยู่ไหน
ผมหนีก่อนหนีอยู่หนีอยู่หนีอยู่
ไม่ใช่ตรงนี้นัวมากมาจัดการหน่อย
โอ้เกือบแล้ว แล้วคุณไปอยู่ในตรงนั้นมาตรงนี้ดิ โอ้
ถ้าผมไปตรงนู้นผมก็เสียเปรียบคุณอะดิโถ
โหแมกมาครับเหมือนกันซะแล้วโอ้โห เนี่ยเสือนี่เสียป่าจระเข้จริงเลย
เฮ้ยแม็กมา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 
คุณเต้นเหลือจะพอแค่นี้ดิ
โอ้แตก
คุณเต้น
ว่า
เราจะพอแค่นี้ดีหรือต่อ EP หน้า
ก็ต่อ EP หน้าไหม
โอเค EP หน้าแหละ
ใช่เป็นยังไงกันบ้างสนุกไหม
ก็โอเคอยู่
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย